ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังขึ้น power รถแห่คณะอะไรอ่ะ
สามสามพี่น้อง
สามพี่น้องครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนี่ครับ power เตรียมพร้อมนะครับผมครับพี่อาวุธนานได้ยกที power เก้าพันเองครับไม่ได้ยกเป็นเดือนแล้ว
หนักครับหนักกว่าเก่า
หนัก หนักหนักอะไรหนักหนักถ้าพี่อ้วนไหมครับ เนี่ย power A เก้าพันครับ M เก้าพันครับผมกำลังขึ้นรถครับ ชุดไฟอย่างแล้วไปแล้วครับผมชุดเบเกอร์แล้วไปแล้วครับ พรุ่งนี้เราก็จะลองแล้วพรุ่งนี้ครับก็จะลองแล้วครับเสียเป้ว่าเสียเป้พรุ่งนี้จะลองไหมครับเสียเป้ครับลองกินไหมลองคืนนี้ลองลองคืนนี้ไหมครับผมลองลองคืนนี้เลยไหม
ได้ได้
ครับลองลอง
ยกยกก่อน
ได้เบิดครับได้เบิด
ทำมาหนักจริงเสียเป้ครับเสียเป้ทำมาหนักแล้วนะเสียเป้ครับ ครับเอกพันธ์ครับผมนานๆได้ได้ยกเดียวครับผม อย่างก็แลกกันข้างไหนมึงด้วย ยังบอกผมลงร้านนี้ดู มาพี่ดูไปเนี่ย
มีสิไง
งี้บ่ งี้บ่
ไปลุด
หนักบ่
ไปลุด
ครับผมอันนี้อันนี้เสียเสียเบิร์ดครับเสียเบิร์ด เสียเบิร์ด เสียเบิร์ดครับเสียเบิร์ดกลับบ้านเมื่อไหร่ครับเสียเบิร์ดครับ
ครับวันที่สองครับ
วันที่สองครับผมวันที่สอง
กลับมาที่สามสิบกลับมาที่สามสิบ
ป้าเป็นประเด็นเลยอ่ะ
บ่เรียนครับ
มึงว่าตัวลูกพี่เลย
ติดตัวครับติดตัว
ครับที่กำลัง power ตัวนี้เป็น power ขับเบสทั้งหมดสี่แท่นครับผม A เก้าพัน สี่แท่นคันนี้ครับ ขับเบสหน้าหลังหน้าสองหลังสองครับตัวนี้ครับหน้าสองหลังสอง แล้วมีตระกูล M ครับ M เก้าพัน อีกสองแท่นครับ ขับเบสขับกลางหน้าหลังครับฝั่งละแท่นหน้าแท่นหนึ่งหลังแท่นหนึ่งครับ ระวังระวังระวังตียังไงตียังระวังเอ้ย
ถอดได้ออกก็ได้ดิ ประตูเลื่อนมันเนี่ย
เอาตัวก่อนเพียง
เป็นสัตว์
มันแค่นั้นนะ น้องงับอยู่มึงลูก
ขอดูขอไปท้าขอไปท้าใช่ นานๆนานๆได้ได้ได้ยกเทียบเขาพวกเอ็มกับพันนี่เป็นเอ็มห้าพันครับ เอ็มห้าพันครับที่นี่ครับเอ็มห้าพันครับ เอ็มห้าพันไอ้ขับพวก แหลมครับแหลมหน้าหลังครับมอนิเตอร์อีกสองครับผม เอ๊ะเซเบิร์ดครับครับหนักไหมเซเบิร์ดเซเบิร์ดหนักครับเซเบิร์ดครับ
หนักครับหนัก
หนักประมาณไหนครับผม
หนักประมาณ
หลาย
หนักประมาณเนี้ยบวช
ครับว้าโอ้ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปกำลังขึ้นครับผม
เป็นควันวันวัน กันดังจน
ครับผม เอ็ม เก้าพัน คันนี้ไก่มี power ขับเบสสี่แท่นหน้าหลังข้างละสิบ ข้างละหกครับสี่แท่น เป็นสิบสองดอกหน้าหลังเป็นยี่สิบสี่ดอกครับอันนี้เบสยี่สิบสี่ดอกหน้าหลัง power ขับเบสสองแท่นครับผม power ขับเบสสองแท่น ครับ แล้วก็มี เอ็ม เก้าพัน ครับ เอ็ม เก้าพัน ครับ เอ็ม เก้าพัน ที่ขับกลางครับ ขับกลาง ขับกลางฟันละแท่นครับขับเสียกลางฟันละแท่น มาดูระบบคันนี้กัน ครับ กลางกลางฟังและแท่นนะครับ หน้าหนึ่งแท่นหลังหนึ่งแท่น เอ็ม เก้าพัน ครับแล้วก็มีครับ เอ็ม ห้าพัน ก็มาครับแหลม ข้างหน้าชุดหนึ่งข้างหลังชุดหนึ่งครับอีกสองข้างเลยครับมอนิเตอร์สองออกครับผม มีสมบูรณ์เลยครับไส้ดอกไส้เดิมเรียบร้อยไปแล้วครับผม เดี๋ยวมือครับมือในฟังเสียงคันนี้ครับมือในฟังเสียงนะครับ นัดส่งงานมาสุกคันนี้ครับผมส่งงานมาสุก เบสฟังนี่ไปเลย เบสฟังเดียวกันไปเลย ให้ขนาดเลยเบิร์ดเอ้ยเฟิร์สเอ้ย เบิร์ด นี่ได้เบส เอ็ม เก้าพัน ครับ เอ็ม เก้าพัน สองแท่นครับผมนี่ครับ นี่ก็ เอ เก้าพัน ครับ เอ็ม เก้าพัน ขับเส้นกลางครับ ในขณะ เอ็ม เก้าพัน ก็ซัมบ้าเพิ่ม เอ เก้าพัน ข้างในครับแต่ เขาเป็นบอร์ดเป็นยังไงครับเป็นโมโนเออเป็นสเตอริโอเป็นยังครับ หนาก็เนี่ยเบสสิบสองครับผมเบสสิบสองเหมือนกัน แล้วก็ขนาดขนาดขนาดเป็นกลางครับ กลางอีกหนึ่งใบเหมือนกันครับกลางนี่ใบละแปดหมื่นห้านะครับพร้อมดอกพร้อมแหลมพร้อมใช้งานทุกอย่างครับผมครับนี่ครับแปดหมื่นห้าครับผม จะประกอบด้วยแหลมแปดดอกแหลมแปดดอกครับ กลางมิดกลางที่เป็นฮอนโหลดแปดดอก แล้วก็กลางเป็นมิดโลสี่ดอกครับทั้งหมดครับ นี่ครับผมถือว่างานมาตรฐานตามยี่สิบห้านิ้วนะครับแต่วันนี้ พื้นที่รถมันน้อยครับเข่าไม่ได้ครับได้จำเป็นได้ใช้สิบสองนิ้วครับผม ครับจะเป็นเป็นสิบสองนิ้ว